ผู้ฟังเอ้ยนี่แล้วเปิ้นว่าจูดต่อเฟียงยามแลงฝนตกห้ามปากบ่ออกปลูกบะเขือใส่คางเท้าขึ้นกะว่าบุญ ละเพิ่นว่าศาสตร์ว่าไม่น้ำเกียงบ่เป็นทานแถมยังคันกบเจียดงันละงมฝนส่งเสียงเซ็งฟ้า นี่แล้วเพิ่นว่าอันว่าเขียดจะหน้าห้องโซตายแต่ความอึ่งเขียดบักแอเอ่ยอ่างถมห่วยจนเมื่อยข้าง ละเพิ่นว่าพัดตะมื่นตาขึ้นลมตีก็ยังแสบซ่าขี้แกบอังดงสิโสทิมแม่นส่วนห้ำ ได้เวลาเวลาขอนำพาทุกผู้ฟังเข้าสู่รายการอีสานพาเพลินทางสถานีวิทยุลูกทุ่งกุมภาวาได้เวลาเวลามาฮอดแล้วมาฮอดแล้วมาเอาแนวไปไวมาเอาในดอกไปวานเอาเป็นลูกห่วมบ้านเอาเป็นวานห่วมกระถาง และเพิ่นว่าไผว่าเมืองอีสานแล้งให้จูงแขนเพิ่นมาเบิ่งน้ำหน้าไตหน้าเทิงมันหักไหลลังย้วยเต็มห้วยแม่นล้นหนองนี่แล้วเพิ่นว่ายามฝนตกฟ้าห้องกบเขียดตื่นดีใจน้ำมาไหลนองมาหมู่ป่าพากันบอน มาอ่อนซ่อนพฤกษาไม้หลายพันปงใบอ่อนแสนสะออดเอาหายหลายหลากมากของกินนำพาคุณฟังเข้าสู่รายการอีสานพาเพลินดำเนินรายการโดยผู้ข่าบ่าวเสียงพัฒนาในช่วงนี้เบิ่งแยงรายการรับผิดชอบหน้าที่อยู่ตรงนี้นะครับทางสถานีวิทยุลูกทุ่งกุมภาวาระบบ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์บรรยากาศบ่ายๆ ของมื้อนี้วันนี้นะครับศุกร์ที่สิบสามเดือนพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามื้อนี้ตรงกับขึ้นสิบสามค่ำเดือนหกนะครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันสำคัญอีกมื้อหนึ่งของชาวไร่ของชาวนาของชาวเกษตรกรนะครับเป็นวันแรกนาขวัญนะครับก็เริ่มต้นเข้าสู่ในช่วงหน้าฝนนะครับกับทางกรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นบอกว่าหน้าฝนได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับหน้าร้อนผ่านพ้นไปช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าฝนในช่วงมื้อนี้ละว่าซั่นนะครับหลายหม่องหลายบ่อนฝนฟ้าตกลงมานะครับผู้ที่จะทำไร่ทำนาผู้ไทยไร่ไถนาก็เริ่มเริ่มต้นกันแล้วนะครับในมื้อนี้วันนี้หลายหม่องหลายบ่อนนะครับนำพาคุณฟังเข้าสู่รายการอีสานพาเพลินทางลูกทุ่งกุมภาวากับผู้ค้าในช่วงบ่ายโมงค่อยๆของมื้อนี้วันนี้นะครับเสียงร้องเสียงลำนำพาฝากตอนคุณฟังมิตรหมอแคนแฟนหมอลำมิตรหมอแคนแฟนรายการที่กำลังเปิดขึ้นรับฟังกันอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับทักทายกันด้วยผลงานเก่าๆของเพลินพรมแดนส่งความสุขให้คุณฟังได้รับฟังกันสุผู้สุคนเด้อนะครับบรรยากาศในช่วงบ่ายๆหลายผู้หลายคนกำลังเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานกันอยู่นะครับผู้คนก็ กำลังกินข้าวกินปลารับประทานอาหารกันอยู่นะครับอ่ะขอมีความสุขกันแล้วกันเด้อนะครับบรรยากาศสบายๆสไตล์ผู้ขาคนหล่อในคนใกล้เติบบ่าวเสียงพัฒนานะครับยังให้ความบันเทิงความม่วนซื่นให้กับคุณฟังคือเก่าหละนำพาเอาผลิตภัณฑ์ที่มีจำหน่ายในสถานีน้ำพร้อมอ่าบ่ว่าจะเป็นบริษัททางล้านนะครับผู้ให้การสนับสนุนกับทางสถานีจังร้านค้าร้านขายนะครับผู้ที่ อยากจะร่วมลงโฆษณาประชาสัมพันธ์เดินทางกับลูกทุ่งกุมภาวานะครับสามารถกิ่งกลางสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดต่างๆนะครับบางครั้งบางที่การที่จะโฆษณาร้านค้าร้านขายการขยายธุรกิจขึ้นบ่ขึ้นบ่สอดว่าสิไปทางใดดีนะครับกับลูกทุ่งกุมภาวาระบบ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ กับช่วงเวลานี้นะครับผู้ขายยินดีบริการนะครับบอกจากประชาสัมพันธ์ร้านค้าร้านขายให้คุณให้คุณฟังได้รู้จักมากคุณกันสอบถามเพิ่มเติมกับทางเบอร์ผู้ค้าก็ได้คือกันทาง ศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ สี่ หก แปด เก้า สาม เด้อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ สี่ หก แปด เก้า สาม นะครับอ่ะฝากตอนคุณฟังนะครับหรือจะกินกลางมาทาง ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หก ก็ได้คือกันนะครับช่วงนี้เข้ารายการใหม่ๆเดี๋ยวทักทายกับคุณผู้ฟังแฟนเพลงแฟนรายการทุกหม่องทุกบอลกันจักวังจะเข้ากันกันก่อนนะครับเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆนะครับบ่ว่าจะเป็นเสียงร้องเสียงล่ำนะครับที่คุณฟังอยากจะฟังชื่นชอบผลงานเพลงใดหน้าไมค์หลังไมค์สามารถทักทายเพิ่มเติมได้นะครับกิ่งกลางทาง ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หก ก็แล้วกันเด้อนะครับกิ่งกลางมาทางเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หก ก็แล้วกันนะครับบรรยากาศในช่วงบ่ายโมงของมื้อนี้วันนี้ขอบคุณสำหรับผู้ที่แวะเข้ามาเอาผลิตภัณฑ์ที่มีจำหน่ายในสถานีว่าผู้คนบอกว่าอยากจะได้เมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกเด้ว่าสั่นนะครับทางสถานีก็มีจำหน่ายคือกันนะครับอยากจะได้กขหกอยากจะได้กขสิบสองหรือจะเป็นมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับสำหรับผู้ฟังที่จะเอาไปทำการเพาะปลูกกันปีนี้เปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกใหม่ก่อนหน้าว่าสั่นอะสามารถแวะเข้ามาใส่บริการกับทางลูกทุ่งกุมภาวาก็แล้วกันนะครับผู้ขานำพาวอจาประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับรอสาย คุณฟังกันอยู่นะครับกิ่งกลางทาง ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หก ก็แล้วกันนะครับบรรยากาศสบายๆกับผู้ขาในช่วงเวลานี้ วีรูทีนเบิ่งแง่งดวงตานะครับฝากตอนคุณฟังน้ำแน่เหลียวไปใส่บ่แกงเหลียวไปใส่บ่ฮุงเหลียวไปใส่เหมือดมัวสายตาพร่าฟางฝากตอนทางวีรูทีนวีรูทีนเด้อนะครับมีสามสิบแคปซูลเอาไปดูแลเบิ่งแง่งดวงตาของคุณฟังถ้าแวะเข้ามาซื้อทางสถานีในช่วงนี้ก็ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นหรือคุณฟังอยู่บ้านอยู่เฮือนบ่สะดวกบอกมาเดี๋ยวจะนำพาส่งหมองส่งถึงหมองถึงที่เก็บเงินปลายทางนะครับรวมค่าขนส่งกะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับฝากตอนทางวีดูที่น้ำแน่บ่ว่าจะเป็นทางข้าวออนเลิฟนะครับดูแลเบิ่งแยงสุขภาพร่างกายของคุณผู้ฟังบรรเทาเบาหวานบรรเทาความดันมือชาเท้าชาฝากตอนทางข้าวออนเลิฟนะครับซื้อไปแล้วก็เอาไปผสมกับข้าวเจ้าอยู่บ้านอยู่เฮือนนะครับผู้คนก็เอาไปผสมสองส่วนผู้คนก็เอาไปผสมสามส่วนนะครับข้าวออนเลิฟหนึ่งส่วนเอาไปผสมกับข้าวเจ้าอยู่บ้านอยู่เฮือนสามส่วนหรือสองส่วนรับประทานกันเป็นประจำนะครับบรรเทาเบาหวานบรรเทาความดันมือชาเท้าชาฝากตอนคุณฟังไว้ในช่วงนี้น้ำในกันแล้วกันสำหรับผู้ที่รักสุขภาพกับทางข้าวอ่อนเลิฟข้าวอ่อนเลิฟ อาบน้ำอาบท่าขึ้นนอนคิดถึงกับทางสบู่สมุนไพรจินตนาเด้อถูท่าผิวพรรณผิวกายของคุณฟังให้สะอาดสะอาดเกลี้ยงเก่ากระจ่างใสต้องสบู่สมุนไพรจินตนาลงทงลงทา กลับมาบ้านมาเฮือนเสร็จจากภารกิจการงานแล้วถูท่าผิวพรรณผิวกายด้วยสบู่สมุนไพรจินตนากันแล้วกันบ่ว่าจะเป็นสมุนไพรข้าวตองแก้วมุกดาผลิตภัณฑ์ที่มีจำหน่ายในสถานี ยาหม่องน้ำไทยประดิษฐ์น้ำแน่กันแล้วกันยาหม่องน้ำไทยประดิษฐ์แต่ละหยดหอมสดชื่นนะครับวิงเวียนศีรษะน้ำมืดตาลายอ่าผู้ลางคนกา ถึงแมลงสัตว์กัดต่อยจังสี่สามารถเอาถูเอาท่ากันได้สำหรับยาหม่องน้ำไทยประดิษฐ์นะครับนำพาบอกจากประชาสัมพันธ์ให้คุณฟังให้ได้รับรู้รับทราบกันนะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้า ช่วงต่อไปนะครับจังมาว่าจังมาว่ากันนะครับช่วงนี้เขารายการใหม่ๆเดี๋ยวทักทายกับแฟนเพลงแฟนรายการจากสายนี้ก่อนนะครับเพิ่นจริงกลางเขามาแล้วล่ะนะครับอ่ะ